อือหือสวัสดีท่านผู้ชมนะครับนี่คือเกม Friday Night Funkin' นะฮะอยู่ใน mod minus อีกแล้วนะครับซีรีส์ minus นะครับ ครั้งนี้เป็น minus อีกตัวหนึ่งที่ผมว่าผมน่าสนใจมากเลยนะคือ เอื้อ เป็นมี beta กับ boyfriend นะฮะเล่นได้สองอันนะฮะงั้นผมเล่นของ boyfriend ก่อนแล้วกัน Tankman เวอร์ชัน minus นะครับ จะเป็นยังไง โอ้โห ดูดิ แท็กสแปมไม่ได้
Man, who the fuck you calling broke, bro?
โอ้โห
That's why you dead ass built like a
ไม่ดิสแปมไม่ได้ด้วย รู้แหละแป๊บหนึ่งไปปรับปุ่มก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาโอเคกลับมากันต่อเล่นได้แค่ ดี เอฟ เจ เค นะครับ
Man, who the fuck you calling broke, bro?
เล่นดีเอฟ เจ เค โอเคได้ไม่เป็นไร
That's why you dead ass built like
เล่นได้แค่ ดี เอฟ เจ เค ก็ไม่เป็นไร อุ้ยเป็นเพลงเอื้อเวอร์ชันใหม่นะครับ โอเค ผมเล่น ดี เอฟ เจ เค ครั้งแรกด้วย เอื้อ ยิงใส่ Girlfriend Minus เนี่ย โอ้โห อุ้ย เล่นยากอยู่ใน ดี เอฟ เจ เค เนี่ย เล่นครั้งแรก ไม่ชินเท่าไหร่นะ ขออภัย โอเค จะไปปรับปุ่มเป็น ดับเบิลยู เอ เอ เอส ดี ลูกศรไม่ได้นะ ใช้ไม่ได้ ใช้ได้แค่ ดี เอฟ เจ เค ไม่เป็นไร กูก็เล่นได้ มีสองเพลง การเวอร์ชัน minus มันจะเป็นยังไง แทงแมนตัวโคตรใหญ่อะ เป็นเพลงรีมิกซ์นะครับ รีมิก เอื้อ เล่นโคตรยากเลยฮะ ดี เอฟ จี เค เนี่ยเล่นครั้งแรกเพราะที่เล่นชินน่าจะน่าจะได้แหละนะครับ โอเค อือหือ โน้ตบรรลัยเหมือนกันนะคนผู้เล่นใหม่อ่ะ ท่อนนี้ท่อนนี้ตำนานนะฮะเป็นมีมอยู่ช่วงหนึ่ง ช่วงที่วีเจ็ดมาใหม่ๆอ่ะ โอเคสบายๆฮะ ก็ยังไม่จบ จบนานมากเลยเพลงนี้ นี่จบแล้ว เฮ้ยเจ๋งเว้ยมีสองเพลงเอื้อกับกันจริงด้วยเดี๋ยวเราแถมอีกเพลงหนึ่งแล้วกันสำหรับ เอ่อ เวอร์ชัน beta แล้วกัน นี่มีนมีนี่คืออะไรเอา beta อ่ะเพลงกันแล้วกัน นี่เวอร์ชัน beta เว้ย เออ โคตรเจ๋ง เวอร์ชัน minus ไปแล้วนะฮะมาดูเวอร์ชัน beta กัน เจอกับ Tankman มันเป็นการฝึกเล่น ดี เอฟ จี เค ไปด้วยวะ โอเค โอเค ผมชอบเพลงกันมันนมเยอะดีนะครับเยอะกว่าเอื้อ ผมก็เลยเพลงผมก็เลยเลือกกันมา กลับมาเล่นอีกรอบก็ยังมันเหมือนเดิมนะ ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ตรงที่มัน แถบที่มันขึ้นมาแนวตั้งเนี่ยไม่รู้มันคืออะไร ไอ้แถบที่ขึ้นเมื่อกี้ นะฮะ ไอ้ท่อนแรกๆกันอะ เนี่ยนะท่อนแบบเนี้ยขึ้นมาได้ไงวะ ฟังเพลินๆไป นะครับ สนุกสนุก นี่ยังไม่จบนะฮะ มีท่อนแถม เหมือนมันมีท่อนแถมให้เรา คือดีนี่ การเคยชินมันก็จะเล่นง่ายขึ้นนะ ดี เอฟ เจ เค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ